พบกับช่างอ้วนนะครับเดี๋ยวจัดการให้ หลังจากที่ ถอดล้อออกเรียบร้อยแล้ว จะทำอะไรครับทำอะไรครับ จะเปลี่ยนอะไรครับวันนี้ อ่า อ้วนมันเอื้ออ้วนมันเอื้อจัดให้นะครับวันนี้ อ่า เปลี่ยนใหม่ได้ไหม โอ้หอรักมาโอเคมา วันนี้ก็จะมาทำการการเปลี่ยนนะครับ กับ ครูวิยุทธ์นะครับ อ่า ในเรื่องของการ service อ่ารถรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเนี่ยจัดการให้นะครับ วันนี้วีโก้นะครับ ของทีมงาน นะครับ อ่า อ่า เวลา กระแทกหลุม อ่า บนถนน ถนนเป็นคลื่นนะฮะมันก็จะเสียงดังกึกกักกึกกักนะครับ แต่เรามาเช็คดูแล้วนะครับ ชุดลูกหมากเหล็กกันโคลงนะครับ ก็ หลวม นะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ชุดนี้ราคาก็ย่อมเยานะครับ เราจัดการเองนะครับ ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ชุดตัว อ่า ชุดตัวตัวนี้นะครับ อ่า ก็ ดังเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน นะครับ ชุดลูกเอ้ยยาง ของจับเหล็กกันโคลงนะครับ อ่า ก็เกิดอาการหลวม แข็ง อ่าตัวนี้ก็ทีมงานกำลังจัดการให้นักเรียนนักศึกษานะครับ ไปแม่บันนี่ไปถอดแม่ ยิงออกอ่ายิงออกอ่ายิงนั่นนี่ มา แอบ ยิงครับเบอร์อะไรเนี่ย สิบเจ็ดอ่ายิงแล้วก็ถอดออกเลยสองตัว ซ้ายขวาอ่าตามทำการเปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนตัวนี้จบแน่นอนนะครับสองสาย อ่าช่างอ้วนได้จัดให้นะครับอ่ากำลังยิงฮะ สุดยอด โอเคโอเคมาพออ่ายิงยิงคลายแน่นก่อน ข้างในข้างใน อ่า เอา ผมจะคุมงานนะครับ วันนี้จะคุม อ้าววันนี้มาเนี่ยนะเดี๋ยวจะบอกวันนี้ ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ประแจเบอร์สิบเจ็ด เพราะว่ามันตาม อืม เบอร์เดี๋ยวไปได้มา ไม่ต้องอันนะพี่ไม่ต้องไปพุ่น อ่า เอาเบอร์อยู่นี่ละอยู่นี่ละเออ ไปมา ต่อไป เบอร์อะไรเบอร์สิบเจ็ดป่ะ
ครับ
ประแจจับมานี่ก่อนมานี่มันยิงไม่ออกเพราะมันตาม วิธีการทำเราก็ต้องจับแบบนี้ เห็นไหม อ่าแล้วเราก็จะคลายออกเห็นไหม แบบนี้ไปเรื่อย โอเคเนาะนี่ เพราะมันตาม เราก็ต้องออกแบบนี้ บางทีมันยิงออกมันมันก็ไม่ออก อืม ไม่ต้องไปเสีย หลายอย่าง พี่ไหมพี่นี่เออ เอา ไป เอา เอาเออโอเคไปอันนี้ อ่าเราก็ยืนอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องเข้าใกล้ใกล้ขนาดนั้นเออออกมา
อันดูมอันดูม
มาเอกออกมาเอกเออ
ดูมหน่อย
โอเค เห็นบ่ ข้างล่าง
โอ้เห็น
เออ
ไปทางผมนะครับ
ทางไหนก็ได้อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนชุดนี้ออกนะครับก็จบปัญหาแน่นอนในเรื่องของมันดัง กึกกักกึกกักเวลากระแทกหลุมนิดหน่อย ก็ กับวีโก้ ทีมงาน นักเรียนนักศึกษาจัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาอะไรมาเปลี่ยนก็จบปัญหาตัวนี้นะครับ แต่พอเช็คไปแล้วอย่างอื่นอย่างอื่นโอเค เป็นแค่สองสามตัวแค่นั้นนะครับก็จะทำตามนี้ นะครับราคาก็ไม่สูงเพราะว่าบริการเอง วิรยุทธ์จัดให้นะครับ กับครูวิรยุทธ์นะฮะเดี๋ยวจัดให้นะครับจบจบทุกปัญหานะ มาที่นี่นะครับ บ่งบอกได้เลย นะครับ บริการรถลูกค้าเหมือนรถเรา <laughs> เนาะแม่นบอกตัวก่อน อ่ะไปเลย ทำบอ จับ
สั่งฟอมือกล่องเขาเนาะคือไม่ยังแบบนี้ว่ะ คือวาง
อ่า ไปโอเค ไปตานั่นมาเนี่ย
แต่กลับมาเบิ่งนี่ติดอ่ะ
โอเค มาเราจะเปลี่ยนตัวนี้ ไหน เออมา มันขาด
ไม่เห็นหนากูนะไม่เห็นหนากูนะ
มันขาดมันขาดอืมมันขาด
กูสุดที่หาที่ยังเห็นกู
มันขาดนะครับ เวลานั้นมันก็กระแทกเห็นไหมขนาดเราจับมันยังเสียงดัง
น่ะ
อันนี้แค่มือเรา เมื่อรถกระแทกรถหนักก็จำเป็นจะต้องมีอาการแล้วก็เปลี่ยนตัวนั้นอีกเอามาอีก เอามากล้องไม่ต้องเดินไปหรอกมานี่ มานี่มานี่เออนี่
ยอดยอด
แม่นบอสร้างอ้วน
ครับ
เอออ้วนอ้วนมันเอื้อใช่ไหม
ครับหอรักครับ
หอรักแล้วเนาะเออเปลี่ยนมาเป็นหอรักแล้วเพราะว่า ติดตามผลงานของ เออ เอฟ ซี คู่วิรยุทธ์มันโดดแนวสิล่ะเป็นธรรมดา อ่านี่เราเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็ซื้อมาเปลี่ยนตัวนี้ไม่กี่ตังค์นะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนเอง
กล้องไม่เห็นนะ
ราคา
คุณนี่เออ
ราคาย่อมเยา โอเคนะครับอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเปลี่ยน สองอย่างซ้ายขวาขอบคุณครับ